สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่8เดือนกันยายนปีพุทธศักราช2566นะครับ วันนี้ให้ชื่อว่าคิด วิเคราะห์แยกแยะ เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับประกาศหอมบอกว่า เริ่มแล้วครับเริ่มละสงครามน้ำลาย การเมืองไทยมันก็วนอยู่แบบนี้แหละครับ พรรคไหนก็ตามที่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่แต่กลับกันพรรคที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยฉลาดรู้ทุกเรื่องรู้หมดทุกอย่าง เดี๋ยววันที่ 11-12 กันยายนนี้รัฐบาลเขาจะมีการแถลงนโยบาย แต่ว่าที่น่าสนใจมากกว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ยคือเรื่องของศึกน้ำลายนะครับนี่ถ้าเกิดว่าใครยืนตรงกลางระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายค้านเนี่ยสงสัย น้ำลายเต็มหัวแล้วครับตัวตึงมันเยอะแยะไปหมดนี่ครับยืนเท้าสะเอวชี้ไม้ชี้มือท้ากันเหมือนเด็กๆแต่ก็เข้าใจได้นะครับก็เหมือนหนังตัวอย่างถ้าไม่ตัดเอาตอนมันๆมานำเสนอกันเนี่ยคงไม่มีใครดูเหมือนกันเอาละครับคำแถลงนโยบายของรัฐบาลเศรษฐามีประเด็นที่น่าสนใจอยู่หลายประเด็นหนึ่งในนั้นคือเรื่องการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ร่างนโยบายบอกว่าอย่างนี้ครับ นโยบายเร่งด่วนสุดท้ายคือการแก้ปัญหาความเห็นแตกต่างในเรื่องรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 เพื่อให้คนไทยได้มีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น โดยยึดรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและไม่แก้ไขในหมวดพระมหากษัตริย์โดยรัฐบาลจะหารือแนวทางในการทำประชามติที่ให้ความสำคัญกับการทำให้ประชาชนทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการออกแบบกฎกติกาที่เป็นประชาธิปไตยทันสมัยและเป็นที่ยอมรับร่วมกัน รวมไปถึงการหารือแนวทางการจัดทำรัฐธรรมนูญในรัฐสภาเพื่อให้ประเทศสามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง นี่เป็นร่างนโยบายของรัฐบาลที่จะแถลงกันนะครับคืออย่างนี้ครับ ก่อนอื่น ถามรัฐบาลก่อนถามก่อนเลยนะครับ ถามว่าทำไมต้องเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทำไมครับ ถามว่าประเด็นที่ต้องการแก้ไขเนี่ยมีอะไรบ้างครับ ถ้าเรื่องปิดสวิตช์สวเนี่ยลืมไปได้เลยนะครับเพราะว่าพฤษภาคมปีหน้าเนี่ยบทเฉพาะกาลก็จะไม่มีผลบังคับใช้อีกต่อไปแล้ว แล้วคิดว่ารัฐบาลนี้น่าจะมีอายุยาวนานกว่าวันที่สวชุดนี้จะหมดวาระลงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยลืมไปได้เลย หรือถ้าอยากจะเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพียงเพื่อเอาใจมวลชน hardcore กลุ่มเล็กๆเนี่ยถ้าเป็นด้วยเหตุผลนี้ก็ต้องตระหนักด้วยนะครับว่ามันมีราคาที่ต้องจ่ายสูงมาก เฉียดเฉียดหมื่นล้านบาทหรืออาจจะเกินไปกว่านั้น เอาแค่ทำประชามติ2รอบนี่ก็ 6,000 กว่าล้านเข้าไปแล้วนะครับ ไหนจะค่าเลือก ค่าสรรหาสสรค่าเงินเดือนค่าตอบแทนค่าเบี้ยประชุมค่าน้ำค่าไฟค่ากินในการใช้ห้องประชุมรัฐสภาที่อาจจะต้องใช้เวลานาน2ปีหรือ3ปีซะด้วยซ้ำไปคุ้มหรือเปล่าครับ คุ้มไหมครับ รัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ควรจะแก้ไขกันพร่ำเพรื่อนะครับอย่าไปมองเพียงแค่ว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากยุคเผด็จการเพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ปกป้องประชาชนจากนักการเมืองมากกว่ารัฐธรรมนูญหลายๆฉบับที่ผ่านมานะครับ นั่นคือรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยกำลังทำหน้าที่ในการตรวจสอบนักการเมืองอย่างเข้มข้นนั่นเอง ความปรารถนาที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จึงอาจจะมี วัตถุประสงค์เพื่อปลดล็อกสิ่งนี้เป็นหลักด้วยหรือเปล่า เพราะวันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับในคำแถลงนโยบายของรัฐบาลที่จะมีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อยู่ด้วยในอดีตเนี่ยมันก็เคยมีมาหลายรัฐบาลแล้วยกตัวอย่าง รัฐบาลหนึ่ง ระหว่างที่ ลองฟังอยู่เนี่ยนะครับลองจินตนาการดูกันแล้วกันว่าเป็นรัฐบาลใครเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐบาลชุดไหนแต่เชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะทายผิดกันนะครับ เนื้อหาใจความเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ ย่อมเป็นที่เข้าใจกันแล้วว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญจะได้ร่างรัฐธรรมนูญสำหรับการปกครองประเทศขึ้นใหม่ เมื่อร่างเสร็จจนถึงนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเพื่อลงพระประมาภิไธยประกาศใช้แล้วก็จะมีการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นใหม่ตามรูปการในรัฐธรรมนูญฉบับนั้นต่อไป รัฐบาลนี้จะมีเวลาในการบริหารประเทศชั่วระยะเวลาจำกัด จึงได้วางหลักการในการบริหารประเทศเอาไว้2ประการ ประการที่1คืองานใดที่อาจจะดำเนินการให้ลุล่วงไปในสมัยเวลาที่บริหารราชการอยู่ ก็จะได้เร่งรัดให้เสร็จสิ้นไปโดยเร็ว การใดจะต้องใช้เวลายาวนานก็จะได้วางโครงการขึ้นเพื่อให้รัฐบาลต่อๆไปจะได้อาศัยเป็นแนวดำเนินการต่อไปได้ ในการบริหารประเทศในครั้งนี้รัฐบาลเห็นว่าจำเป็นที่จะต้องแก้ไขและปรับปรุงการเศรษฐกิจของประเทศเป็นเรื่องใหญ่และเป็นอันดับที่1ก็เพื่อให้มีรายได้ที่แท้จริงสูงขึ้นซึ่งจะทำให้ระดับการครองชีพของประชาชนสูงขึ้นตามไปด้วยฉะนั้น รัฐบาลจะทำการปรับปรุงการคลังและการเงินของประเทศดำเนินการส่งเสริมการเกษตรกรรมการสหกรณ์การอุตสาหกรรมและการค้าตลอดจนการคมนาคมให้ก้าวหน้า เป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น รัฐบาลนี้จะได้สนใจเป็นพิเศษในการศึกษาของเยาวชนซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญของชาติในวันข้างหน้า โดยจะดำเนินการให้เยาวชนได้รับทั้งวิทยาการและจริยศึกษาควบกันไปจะมีการจัดตั้งสภาการศึกษาแห่งชาติขึ้นมาและก็ให้ความอนุเคราะห์ตามความจำเป็น ในที่สุดขอเรียนว่าที่ข้าพเจ้าได้อาสาเข้ามาแก้ไขวิกฤตการณ์ของชาติในครั้งนี้ และเท่าที่ได้ปฏิบัติไปแล้วคงจะเป็นประจักษ์พยานในความซื่อสัตย์สุจริตและความหวังดีต่อประเทศชาติของข้าพเจ้าอยู่แล้วฉะนั้น แม้คำแถลงนโยบายของข้าพเจ้าจะไม่ละเอียดยืดยาวอย่างที่เคยปฏิบัติกันมาก็ขอได้โปรดเชื่อมั่น ว่าพร้อมกับนโยบายที่แถลงแล้วนั้นข้าพเจ้ายังได้มอบชีวิตจิตใจของข้าพเจ้าและรัฐมนตรีในคณะรัฐบาลนี้เป็นเดิมพัน เพื่อสร้างความเจริญให้แก่ประเทศชาติและอำนวยความผาสุกให้กับประชาชนจนถึงที่สุดให้จงได้ คุ้นไหมครับประกาศหอนถามนะครับว่าคุ้นไหมเป็นไงล่ะครับ ได้กลิ่นประชาธิปไตยจ๋าเลยหรือว่าเหม็นเผด็จการแบบตุๆกันแน่ นี่คือคำแถลงนโยบายของ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2502 เผด็จการทหารเต็มรูปแบบแต่เนื้อหาเนี่ยสวยงามมากครับ สวยงามไม่ต่างไปจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเลยนะครับ คำแถลงนโยบายของเศรษฐาทวีสิน น่าจะคล้ายๆกับของจอมพลสฤษดิ์มากที่สุดแล้วนะครับคือสั้นและก็เต็มไปด้วยคำสัญญา จอมพลสฤษดิ์เนี่ยใช้ชีวิตเป็นเดิมพันแต่เศรษฐาแค่ขอให้รัฐสภาและประชาชนเชื่อมั่นในรัฐบาลว่ารัฐบาลจะบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยึดประโยชน์ส่วนรวมของประชาชนและประเทศเป็นที่ตั้ง ไม่ได้มีเดิมพันใดๆทั้งสิ้นแหละครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนจากคำแถลงนโยบายของเศรษฐาเนี่ยคือสัญญาแต่ ไม่ผูกมัดนะครับ ไม่มีการผูกมัดเกิดขึ้นการที่ไม่มีรายละเอียดในนโยบายที่ใช้ตอนหาเสียง จะถือว่าเป็นความตั้งใจที่รัฐบาลจะไม่ผูกมัดตัวเองมากจนเกินไปหรือเปล่าเพราะบางนโยบายเนี่ยมันทำไม่ได้ไงครับ อย่างเช่นนโยบายรถไฟฟ้าค่าโดยสาร20 บาทตลอดสายที่เรียกร้องกันเนี่ยนะครับทำไม่ได้ครับ เพราะถ้าหากว่าทำนโยบายนี้สำเร็จเนี่ยเท่ากับรัฐจะเป็นหนี้จำนวนมหาศาลเลยนะครับ ฉะนั้นอย่าไปคาดหวังว่านโยบายที่ใช้ในตอนหาเสียงจะถูกนำมาเป็นนโยบายของรัฐบาลทั้งหมดอย่าไปคาดหวังครับและนี่แหละครับเป็นบทเรียนสำหรับประชาชนนะครับอย่าเชื่อตอนที่นักการเมืองหาเสียงทุกเรื่องอย่าเชื่อ แต่เป็นหน้าที่ของประชาชนที่จะต้องคิดต้องวิเคราะห์และก็แยกแยะก่อนที่จะลงคะแนนเสียงกันไม่อย่างนั้นเนี่ยประชาชนเราท่านๆก็ต้องตกเป็นเหยื่ออยู่ร่ำไปนะครับ